สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะ ก็มีข่าวมาแจ้งเช่นเคยสำหรับราคายางพาราประจำวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้ก็มีความผันผวนเกิดขึ้นอีกเช่นเคย เดี๋ยวเรามาฟังแล้วก็รับชมพร้อมกันนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมแล้วก็รับฟังยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆข่าวสารข้อมูลใหม่ๆจากทางช่องต่อไปค่ะ เรามาเริ่มกันที่น้ำยางสดณหน้าโรงงานนะคะ ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่กิโลกรัมละ สี่สิบห้าบาทสามสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะคะสำหรับวันนี้ ส่วนราคาน้ำยางแผ่นดิบนะคะ คุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคากลางอยู่ที่ สี่สิบแปดบาทสี่สิบห้าสตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้นสาม ไม่อัดก้อน ห้าสิบบาทแปดสิบสองสตางค์ส่วนยางก้อนถ้วยนั้นนะคะ ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบเจ็ดสตางค์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดราคาท้องถิ่นด้วยนะคะวันนี้